แวบยาก
อ่ะให้คนถ่ายหรอ
ถ่ายแล้วครับ บูแป๊บ
คนเดียวก็ไหวดูดิเลือดการล็อกยังไม่ลดเลยเห็นไหม
ใช่ เปาะเปาะเปาะ
นี่ขนาดเลือดบอส2,200นะ
อ้าวเฮ้ยบอส ตะกี้บอสเหาะ
บอสลอย บอสลอยได้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตามจริงอะถ้าเปิดจริงๆมันจะมีสมุนด้วยนะอันนี้แอบ spoil ก่อน
เปิดโลกแบบ
มันมีสมุนของบอสเลือดหาเลือด 500
อ้าวเฮ้ยบอสเกือบปิวอ้าวเฮ้ย ไปข้างนอกแล้ว
อ้าวชิบหายอัดมุมมากเกิน เข้ามาไปรอเรามาเร็วไปรอมาเร็ว มานี่ เร็ว ไปเลย โอ้ยโอ้ยเจ็บพยายามอย่าอัดมุม
ติดมุมติดมุม
พยายามอย่าอัดมุมให้มาก
โอ้
ต้องมุมประตูอะถึงจะดีเพราะมันเด้งไปข้างบนไม่ค่อยได้ ตรงช่องประตูเท่านั้นนะ เด็กเป็นจีตีบอสเลยโอ้ยโอ้ย
ประตู ใครมาวะ
ตอน
ว่า
เกาหลีออนเฟซเว้ย
เกาหลีที่โรงเรียนนะ
ตอบกูด้วย
สอนภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ไม่รู้
ไม่รู้ ผู้หญิงผู้ชาย
อ่ะ
ผู้หญิงผู้ชายตอนหนึ่งนะช็อปตอนหนึ่งนะตอนหนึ่ง
ผู้หญิง
เก็บไป
หรือถ้าการล็อกไม่อยากให้เสียงช็อปออกการล็อกอันนี้ก็ได้ปิดไมค์ทำไว้ก่อนก็ได้
โอเค
แต่ตีบอสให้ช่วงนี้รอบอสก่อนนี่
อ้าว บวกผมเฉย
ไอ้ช่วงที่ช็อปมาการล็อกตัดเสียงออกไปนะมันจะได้ไม่ดัง ทำอะไรไอ้ what ไม่รู้ดิถามจูน Google ก็ได้อะ
มันจะขอแล้ว
อะไรวะ คนที่ถ่ายรูปคู่ขวัญปะ เฮ้ยไม่เสียดายหรอก โอ้ยแหละ
เออบูบูบู
เนี่ยสองคนมาตีนานเห็นไหมล็อก
เวลร้อยบวกไม่เข้านะ
What do you do?
โอ๊ย
What are you doing here? เออแล้วเขามาทำอะไรที่โรงเรียนนะจ๊ะ เนี่ย เออเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว เออส่งมาดิ
ปึ๊บ
เห็นแล้วเห็นถ่ายลงเพจเมื่อเช้าที่โรงเรียนอ่ะ เมื่อเช้าเปิดคอมมานั่งดู ทีนี้ก็ไปดีกว่ายอมไอ คือแดกอยู่เลยครับ
ฮะ แป๊บนึงนะพี่
เคมา
อะไรนะพี่สิน อ่ะ โอเค
ล็อกเป็นไงบ้างตีบอสเลือดเข้า10
โย ตีเสร็จแล้ว
เขารู้สึกตอนตีบอสเสร็จเป็นไง
เดี๋ยว มีกีตาร์เอาไว้ทำไมพี่
อะไรนะ
เล่นกีตาร์ได้ด้วยโอ้โห
เอาไว้ดีด
ช่วยอะไรฮะ
นะครับ ไอพีทไอพีทมันผื่นอ่ะ
ผมอยากรู้วิธีเขียน quest อะพี่
ว่าได้ไปร้านเรียนด้วยนะ
โชว์หน่อย